สวัสดีค่ะ พ้อกับยายเย็นอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะ พ้อกับยายเย็น กับช่องบานเย็นทองเหง้าเด้อจ้ะเด้อ พ้อกับยายมื้อนี้ยายก็สิพามาเฮ็ดหมี่กะทิเด้อจ้ะเด้อ หมี่กะทิมาเฮ็ดหมี่กะทินำยายเด้อจ้า หมี่กะทิเฮาก็มีหมูนะจ้ะเนาะมีหมูหมูบดหมูสับ แล้วก็น้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บหวานหน่อยหวานหลายเฮาก็แล้วแต่เด้อจ้ะเด้อ แล้วแต่เฮามักหวานเนาะจ้ะเนาะ ตามใจชอบ ก็มีกะทิจ้า มีน้ำมะขาม มีเต้าหู้ มีพริกแกงจ้ะ มีหมี่ขาว ถั่วลิสง ถั่วลิสงแล้วก็ไข่ไก่เนาะจ้ะเนาะ ใส่ไข่ไก่แล้วก็บักนาวบักนาวก็จะใส่ปรุงแล้วมักส้มเนาะจ้ะเนาะ แล้วเราไปเฮ็ดน้ำยากันเลยเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดน้ำยากะทิกันเลยไปผัดหมูเลยจ้า ยายสิเอากะทิกับพริกแกงไปผัดใส่กันเด้อจ้ะเด้อ เพิ่มไฟไหม นั่นเห็นว่า ลองมันบอก เออ ผัดกะทิกับพริกแกงให้มันหอมเด้อจ้ะเด้อ ผัดไปเรื่อยๆ เฮ็ดไฟอ่อนเด้อจ้า หอมพริกแกงแล้วเด้อจ้ะเด้อ
หอมจนสมัคร
อืมแต่เฮ็ดกับข้าวถ้าจามสมักนี่เพิ่นว่าแซ่บๆเด้ โอ้ยอย่าลืมบอกนำว่าใส่น้ำปลานำเนาะจ้ะเนาะใส่น้ำปลาใส่เกลือนำ อย่าลืมเด้อจ้ะเด้อ สีสันน่ากินบ่จ้านี่แดงแดง แล้วยายก็สิเอาหมูลงไปผัดเด้อจ้ะเด้อ เอาหมูลงไปผัด
ยังเพิ่มแก๊สได้เด้อ หมูอีกนิด
ผัดหมูกับพริกแกงให้เข้ากันเด้อจ้ะเด้อนี่ ให้เข้ากัน
ให้สุกให้หอม
ผัดไปเรื่อยๆให้สุกให้มันหอมเด้อจ้า โอ้ยเต็มกระทะเลยมากินน้ำกันเด้อจ้ะเด้อ มากินน้ำยาย สวัสดีทุกๆคนเด้อจ้าที่เข้ามาแล้วเข้ามารับชมคลิปนะจ้ะเนาะ สวัสดีทั้งไทยทั้งลาวเด้อจ้า ต่างประเทศเด้อจ้า ผัดให้หอมเด้อจ้ะเด้อแล้วเราก็จะเติมกะทิเนาะเติมกะทิเติมเครื่องปรุงแล้วจ้ะเนาะ มื้อนี้ยายก็บ่มีผักเลยจ้ะ กินผักตามมีตามเกิดเนาะจ้ะเนาะ ใส่น้ำปลาเด้อจ้ะเด้อ ถ้าเสียงดังก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า เสียงเด็กน้อยอาจจะแซวเสียง นี่เนาะจ้าเนาะ ข้างบ้านเพิ่นเป็นงาน ขอโทษขออภัยหลายๆจ้าเสียงดัง ยายเปลี่ยนหม้อเด้อจ้าเด้อเฮาผัดแล้วเฮาก็มาใส่นี่เนาะ เฮาผัดในกระทะแล้วเฮาก็มาใส่ในหม้อ อันนี้ตั้งเลยเด้อจ้าเด้อเพราะว่ากระทะอาจจะน้อยเนาะจ้าเนาะเฮาใส่กะทิเพิ่มอีกเนาะ เฮาเปลี่ยนหม้อเด้อจ้า หม้อฮ้อนแล้วยายก็สิใส่น้ำตาลเด้อจ้า ใส่น้ำตาลลงไป ใส่เต้าเจี้ยว ใส่น้ำมะขาม ใส่ถั่วเด้อจ้า เดี๋ยวรอให้น้ำตาลละลายก่อนนะจ้าเนาะ เสียงดังก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อเสียงเด็กน้อยหยอกกันเด้อจ้า คนไปเรื่อยๆเด้อจ้าหม้อมันร้อนแล้วก็เฮาสิได้ใส่ไข่เนาะจ้าเนาะ เราก็สิได้ชิมรสชาติ
เข้มข้น
แต่แต่มื้อนี้บ่มีผักเนาะจ้ะเนาะ บ่มีผักกินกับ
หม้อเดือดแล้วนะจะเอาไข่มา ไข่มาโรยเลย
ใส่ไข่แล้วจ้า
โรยใส่ ตั้งแต่ตอนนี้
เข้มข้นหลายแล้วจ้าเด้อนี่ยังเข้มข้นเลยจ้านี่มากินน้ำยายเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวหม้อรอให้หม้อมันร้อนอีกจักหน่อยเฮาก็ สุกแล้วนะจ้าเนาะ รอให้ไข่สุกจักหน่อยก่อน เข้มข้นมากเลยเด้อจ้ะเด้อ แล้วเบิ่งแน่ เดี๋ยวยายสิซิมก่อนเด้อจ้ะเด้อ
บ่ได้มักเผ็ด พริกทอดก็มีแล้วเรียบร้อย
ซิมก่อน
เย็นคือบ่โรยเบิ่ง คือบ่เอาใส่จานแล้วก็มาตักไอ้
แซ่บแล้วจ้ะแซ่บแล้วจังสี่เลยเด้อจ้ะ ยกโป้ให้เลยจ้าแซ่บ สุกแล้วเด้อจ้ะเด้อมีกะทิยาย น่ากินบ่ค่ะ แต่ยายบ่มีผักมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะแต่เฮามักเฮามักเผ็ดมักไอ้ ส้มเฮาก็เติม อีกได้เนาะจ้ะเนาะ นี่สีสันจ้ะน่ากินบ่ค่ะ มากินน้ำยายได้อจ้ะเด้อ แซ่บๆน้ำกัน บ่แล้วก็หิวแล้วจ้าโอ้ยน้ำลายแตกแล้วไปกินน้ำกันนะจ้ะเด้อ นี่เด้อจ้าเข้มข้นบ่จ้านี่ เข้มข้นมากเลยจ้ามีกะทิยาย มาเด้อจ้ามากินน้ำกันเด้อ เต็มหม้อเลยจ้านี่ เต็มหม้อเลย อันนี้ก็เส้นหมี่เนาะจ้าเนาะเฮาลวกแล้วเนาะ มาเด้อจ้ามาเด้อ มากินน้ำยายเด้อจ้า เสร็จแล้ว ย่างหลายเลยเต็มหม้อ คลิปนี้ก็เอามาฝากนะจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่ มื้อนี้ก็ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ